สวัสดีครับ Harper's BAZAAR Thailand ผม Aimmku สรรเพชญ์ครับ ผมว่ามันเป็นความชอบส่วนตัวที่ผมแอบชอบมานานแล้ว แล้วแค่ไม่ไม่กล้าแสดงออกในฐานะที่เราเป็นคนที่ขี้อายก็หนังนะครับ และคุณพ่อด้วยแหละ ส่วนใหญ่คือเราเป็นคนที่ชอบดูหนัง ชอบการแสดงและและชอบความครีเอทีฟครับ แล้วก็ดูคุณพ่อมาตั้งแต่เด็ก คุณพ่อเป็นฮีโร่มาตั้งแต่เด็กก็ส่วนหนึ่งคือโฟกัสการการเรียนให้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อน ให้มีให้มีฐาน เพื่อที่จะรู้ตัวเองในในระดับด้วยว่าเราอยากไปแนวไหนในชีวิตผมก็ได้ลองหลายอย่างก็ผมจะโฟกัสให้แบบเสร็จเป็นอย่างๆให้ให้ให้เคลียร์ครับ แล้วตอนนี้เราได้มีโอกาสผมก็เลยทุ่มเทเต็มที่กับการแสดงเลย ตอนแรกผมมีเรียน marketing ธุรกิจ แล้วก็สุดท้ายแล้วจบไปด้วยชีววิทยาครับ biology ใช้คนละแนวเลย ผมเป็นคนที่ขี้สงสัยอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้วผมเป็นเด็กเนิร์ดนิดนึง ก็ชอบชอบรู้ทุกอย่าง แล้วก็ผมชอบผมเป็นคนที่ชอบเรียนสิ่งที่แบบเราใช้ได้โดยตรงอะแล้วการเรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายตัวเองสิ่งมีชีวิตมันมันตรงที่สุดแล้ว ก็แต่ว่าผมเชื่อว่าแบบมันไม่มีสิ่งเดียวอะในชีวิตที่คนเราจะชอบแบบสุดๆ แต่ว่ามันถือว่าเป็นสิ่งที่ผมชอบมาก และเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก แล้วเป็นสิ่งที่ทำให้ผมเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเอง ในระดับส่วนตัวเกินเกินระดับการแสดงเกินระดับแบบงานนะครับ ละครเรื่องแรกของผมเลย uh, Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอเพิ่งเพิ่งเพิ่งปิดกล้องไม่นานนี้เอง ก็ตื่นเต้นมาก แต่ว่าได้พอดูตอนแรกแล้วก็ภูมิใจในผลงานและและความพยายามของทุกคนผมว่ามันออกมาได้ได้ดีมากได้เรียบร้อย ถือว่าตรงพอสมควรนะครับ ตัวละครนี้คือก็ก็ต้อง save ผมไว้หน่อย เพราะว่าเป็นการแสดงครั้งแรก คือถ้าเกิดผมหลุด character ก็ไม่เป็นไร เพราะมันมันใกล้กับผมมาก แต่ว่าในฐานะที่ไอ้ตัวละครนี้มันได้ต้องเจอสถานการณ์ที่แบบผมไม่เคยได้เจอในชีวิตนี้ แล้วไม่อยากเจอด้วย <laughs> บางบางสถานการณ์ผมก็ค้นพบบางอย่างในตัวเองเพื่อที่จะเล่นบทบาทได้ แต่ว่าก็ก็ไม่ห่างมากครับแต่ว่าก็ไม่ไม่เป๊ะร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้วกดดันครับ กดดันอยู่แล้ว <laughs> คือผมก็แค่อยากแสดงแหละครับ แต่ว่าก็ผมได้รับโอกาสที่ถือว่าดีมากทั้งทั้งเพราะว่าคุณพ่อแล้วก็มีพี่บอยลงมากำกับเองทุกอย่างลงตัวมากแล้วผมก็เลยเพิ่มความกดดันแต่ว่าไม่กดดันขนาดนี้ผมก็เชื่อว่าผมจะพยายามหนักกันเพราะมันยิ่งทำให้ผมแบบอ่าเราต้องโฟกัสนะเราต้องเราเป็นคนผิดหวัง แต่ว่าเรารับงานเรารับงานแล้วเรารับงานอะไรเราก็ต้องทำให้สุด ไม่ไม่ได้สอนเลย ไม่มีเคล็ดลับ คือเคล็ดลับที่ที่ได้สอนที่ได้พูดคุยกันคือคือการแบบรับกับ ตอนเราทำไม่ได้หรืออะไรแบบนี้ต่อคุณพ่อจะไม่ไม่ค่อยแนะนำแล้วผมว่าเพราะว่าเขารู้แหละว่าเราคล้ายๆกันเราเขาจะไม่ถ้าเกิดเราเป็นคนคิดมาก ถ้าเกิดเขาแนะนำอะไรโดยตรงอ่ะเราจะไปแบบติดกับคำพูดของเขาแล้วเราจะแบบ ไม่ได้เป็นได้ความธรรมชาติของเรา ซึ่งซึ่ง เป็นสิ่งที่ควรมีสำหรับเรื่องนี้เรื่องงาน ดีครับ คือเข้าเข้ากันได้ดีมาก ผมถือว่า อีกอย่างหนึ่งที่ผมโชคดีมากคือนักแสดงทุกคนและและทีมงานคือยังแล้วก็ผมถือว่าถือว่าเป็นบุญของผมแหละที่ที่ได้เจอกองที่น่ารักมากแล้วแล้วทุกคนที่แบบพยายามสุดสุดใจจริงๆอะครับ ใช่พี่บอยก็ จริงใจมาก ทุกคนจะถามชอบถามมากเรื่องพี่บอยเนี่ย ผมก็บอกผมตอบเหมือนเดิมทุกครั้งว่าแบบ พี่บอยเป็นคนที่จริงใจแล้วผมเป็นเป็นสิ่งที่ผม appreciate มาก ผมอยากได้ผู้กำกับแบบนี้นอกจาก แทนที่จะแบบไม่แน่ใจว่าเขา เขาแคร์ขนาดคือความแคร์ของพี่บอยคือเต็มร้อยอยู่แล้วแล้วเขาจะไม่ให้เราผ่านถ้าเกิด ไม่ได้ตามที่เขาเขาได้คิดอยู่ในหัว ในฐานะนักแสดงใหม่ก็มันทำให้ผมรู้สึกดีตอนผ่านได้ เพราะผมมั่นใจว่าแบบโอเค อันนี้เขาไม่ได้ให้เราผ่านเฉยๆอันนี้คือเขาชอบจริง ๆ ไม่ชอบจริงก็ ขอมา reshoot ใหม่ <laughs> ไม่ให้ผ่านจริง ๆ ใช่ครับ ไม่ไปไหนไม่เจอเพื่อนเลยนะก็ ขาสั้นเสื้อยืด แต่ว่าถ้าเกิด เอ่อออกไปหาเพื่อนคือสไตล์ level up นิดนึงจากเมื่อก่อนก่อนเข้าวงการก็รู้ตัวว่าโอเคเราต้องดูแลตัวเอง เพิ่มขึ้นนิดนึงก็กางเกงยีนเสื้อแบบ plain ๆแบบ ใหญ่ๆหน่อย baggy แบบ streetwear ครับสไตล์ street การแต่งตัว เมื่อก่อนนาฬิกา ต้องใส่ตลอด แต่ว่า ไม่ผมเป็นคนที่เรียบง่ายมากก็แค่เสื้อยืดต่อผมจะชอบเป็นคนที่ไม่ใส่แบบลายๆอ่ะจะเป็น plain ใช่ โอเค โชคดีตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะ แต่ว่ายังไม่มีผลงานอะไรขนาดนั้นที่จะมีคนมาวิจารณ์ มีอะไรคอมเมนต์ลบก็ไม่ค่อยมีมาก เท่าที่มีผมก็แบบวิเคราะห์ตัวเองอยู่ว่าแบบเรารับมือยังไงเราเราคือมันเด่นอยู่แล้วแหละ เพราะว่า คำชมมันเป็นเรื่องแบบ เราเห็นว่ามันเป็นเรื่องปกติ ส่วนใหญ่คนจะถ้าเกิดจะคอมเมนต์คือ คอมเมนต์บวกๆแต่ว่าบางทีผมก็เห็นคอมเมนต์ลบแล้วผมก็ ไม่ไม่ไม่ take it personal อะผมก็อ่านไปแล้วก็โอเคอันนี้คือความคิดเห็นของคนเดียว แต่ว่า ก็สังเกตอยู่ว่ามันจะโดดมันจะโดดเลยสำหรับผมแล้วผมจะจำไว้ได้ สิ่งที่เขาพูดมันมีเหตุผลมันมีอะไรเราก็ปรับได้หรือว่าแต่ว่าเราต้องต้องมองมันตรงๆไม่ได้แบบใช้อารมณ์กับมันเราไม่ได้แบบ
คิดว่าหลังแสดงไปเนี่ยมันอาจจะมีอะไร
มีแน่นอน <laughs> ผมผมว่ามีแน่นอนแล้วผมก็จะถ้าเกิดเป็นคอมเมนต์ที่แบบ เป็นคำวิจารณ์ ผมก็ต้องต้องอ่าน ผมจะไม่ได้เป็นคนที่แบบไม่อ่านคอมเมนต์เลย ผมว่าเป็นแนวที่ ผมเป็นคนที่อยากรับข้อมูลทุกอย่าง ไม่ว่าดีหรือร้ายแล้วแล้วผมก็จะวิเคราะห์เองว่าอันนี้ควรรับอันนี้ไม่ควรรับผมว่าผมเป็นคนที่ผู้ใหญ่พอที่จะแบบอ่าวางอันนี้ได้ ถ้าเกิดมันเป็น เรื่องที่ไม่ไม่เกี่ยวข้องกับผมเลย พี่ๆที่ผมรู้จักอะก็ก็ อยากร่วมงานอยู่นะ พวกพี่แบบถือว่าระดับแบบ legend อะแต่ว่าผมก็ไม่ได้ไม่ได้ติดอะไรเลย แค่ผมแค่อยาก ผมอยากลองบทบาทมากกว่ามากกว่าได้ร่วมงานกับบุคคลหลายหลายหลายแบบ เพราะว่า เรื่องแรกผมก็เข้าใจแหละ แต่ว่าตัวละครมันใกล้มันใกล้กับผมมาก ในฝันไม่ไม่รู้ว่าในฝันนะครับ แต่ว่าคือผมอยากลองบทที่แบบ ร้ายๆหน่อย อาจจะดุๆหน่อย หลุดจากตัวเองไปเลย ผมจะได้แบบ อืม ก็ก็อยากให้ ทุกอย่างออกมาดีนะตามที่ทุกคนอ่าได้ได้ปรารถนามา แต่ว่าผมก็แค่อยาก แสดงให้ได้แล้วแล้วแล้วทำตามผมผมไม่ได้เป็นคนที่มองแบบสเกลใหญ่ขนาดนั้น ก็มี goal ว่าแบบโอเคอยากได้รับความสำเร็จแต่ไม่ได้แบบต้องเป็นแบบ ไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราต้องขนาดนี้ในปีนี้หรืออะไรแบบนี้ผมแค่อยากทำทำได้ในทุกงานที่เขาเขาให้ผมมาครับ คำพูดเป็น motto แบบ respect everyone but fear no one คือเคารพทุกคนแต่ว่าอย่าอย่าไปกลัวใครผมผมเป็นคนที่แบบ อาจจะเป็นคนที่ บอกไม่ไม่ได้ผมผมเป็นคนที่แบบชอบให้ทุกคนแบบ happy ผมเลยแบบเอาผมต้อง มีการแบบ ตั้ง boundary ตั้ง standard ให้ตัวเองครับ ก็มันจะได้ให้เราพัฒนาเองเราได้มีทางเลือกโดยไม่ให้คนอื่นเจ็บปวดได้ ใช่ คือต้องบอกไว้ก่อนผมเหงื่อไม่เหงื่อไม่ค่อยออกไม่ไม่ค่อยอะไรแต่ว่าตื่นมาล้างหน้าแปรงฟันนี่สกินแคร์ผมจะผมจะทามอยเจอไรเซอร์ แล้วก็ครีมกันแดดแค่นั้นเลยง่ายๆครับ bedtime routine อาบน้ำ แล้วก็ moisturizer แค่นั้นเลยง่ายๆครับ ก่อนนอนผมมีแบบมีความแบบ จิตๆนิดนึงนะ <laughs> คือผมจะเล่นท่าแบบโยคะท่า stretching อ่ะผมจะเป็นแบบขั้นตอนเลยสัก ก็เยอะอยู่นะประมาณหกเจ็ดท่าก่อนนอนทุกครั้ง เพื่อที่จะให้ผมแบบบังคับให้ร่างกายแบบผ่อนคลาย แล้วผมก็จะนั่งสมาธิประมาณสิบนาทีก่อนนอนทุกคืน คือบางวันผมก็ควรนอนแล้วแหละแบบตีสองตีสามผมก็ต้องต้องทำไม่งั้นนอนไม่หลับ ฝากละคร Nine Years of You แต่ละปีที่มีเธอด้วยครับ ก็ฝากติดตามผมอ่า ไอ จี กับ TikTok at Aimmku ครับ ขอบคุณมากครับ